สวัสดีค่ะทุกคนพี่แป้งชมจะพาน้องๆนะคะ ไปรับคริสตัลสีฟ้าแล้วก็สีส้มนะคะใน map Hero Battlegrounds นั่นเองค่ะ บอกเลยนะคะน้องๆว่า map แบบนี้นะคะ quest ง่ายมากแล้วก็ใช้เวลาไม่นานด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าเล่นยังไงบ้าง และเมื่อน้องเข้า map มาแล้วนะคะน้องตามพี่แป้งชมมาได้เลยค่ะ มาตรงบ้านนะที่เป็นบ้านคุกกี้เหมือนเป็นธีมคริสต์มาสนั่นเองค่ะจากนั้นให้น้องเดินมาที่ป้ายนะคะแล้วน้องดูว่ามีเวลานับถอยหลังเท่าไหร่นะคะเพราะเราจะต้องทำ quest ตรงนี้นะคะ จากป้ายนั่นเองค่ะ ซึ่งป้ายเนี่ยจะบอกอยู่นะคะว่าเราเนี่ยต้องทำยังไงบ้างนั่นเอง ซึ่งพี่จะบอกตามที่พี่แป้งชมได้มานะคะน้องๆคือตัวพี่เนี่ยตีบอสไปทั้งหมด 8 ทีนะคะ แค่นี้พี่ก็จะได้เหรียญสีฟ้ามาแล้ว จริงๆไม่ต้องเป็นการตีบอสก็ได้น้องๆตีต้นไม้ตีอะไรก็ได้นะคะทั้งหมด 8 ทีนะคะน้องๆก็จะได้เหรียญคริสตัลสีฟ้ามาเลยค่ะ มันจะขึ้นเหรียญตาข้างๆแบบนี้นะคะพอน้องๆเปิดด้านขวามือที่เป็นคริสตัลเนี่ยก็จะเห็นว่ามันเต็มหลอดแล้ว ส่วน quest สีส้มเนี่ยก็ง่ายมากๆเลยนะคะน้องๆแค่มาตีต้นคริสต์มาสแบบพี่แป้งชมนะคะ แค่เพียง 8 ทีเท่านั้นจนกว่ามันจะเต็มหลอดแล้วน้องก็จะได้เหรียญคริสตัลสีส้มมาแล้วค่ะ หรือน้องเนี่ยไปเดินเก็บของขวัญใน map ที่มันเป็นจุดแดงๆก็ได้ค่ะเพียงเท่านี้น้องๆก็จะได้เหรียญทั้งสองสีแล้วนะคะ